เราได้ตั๋วแล้วนะคะทุกคนเราก็จ่ายไปหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะสามคน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Gowithus ป่ะอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับพอปอีกแล้วนะคะ แล้วก็มี ผู้ร่วมเดินทางอีกสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ ก็มีแย้มนะคะ น้องแย้มแล้วก็มีโดมนะคะ เหมือนเดิม เรากำลังไปที่ช่องเย็นกันค่ะ ตอนนี้ชำระเงินผ่านตรงด่านด้านหน้ามาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังไป ชำระค่าลานกางเต็นท์ค่ะ เราจะมาค้างที่นี่หนึ่งคืนนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนอะไรคะ มีนาคม ซึ่งมันก็กำลังเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว มาดูกันว่าช่องเย็นในหน้าร้อนอากาศที่นี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนค่ะ เส้นทางการขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีคดเคี้ยวบ้างเป็นป่าบางช่วงนะคะ ก็ถือว่ามาไม่ยากสำหรับที่ช่องเย็นค่ะ เราขึ้นไปอีกกี่กิโลคะ
น่าจะสักยี่สิบยี่สิบสามสิบโล
ยี่สิบสามสิบโล ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นทางโค้งๆแบบนี้ ตอนนี้หูก็เริ่มอื้อกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าคนข้างบนจะเยอะไหม เราไม่รู้เลยว่าคนข้างบนในวันศุกร์ของเดือนมีนาคนจะเยอะไหม
ช่วงนี้เขาเขารับแค่ลานบนเขารับสามสิบคน
อ๋อ ลานบนก็คือลานอ่าช่องเย็นนะนะคะ ใช่ไหม
เหมือนแบบ walk in สามสิบจองสามสิบ
เขาก็ อ๋อ รับสามรับครึ่งครึ่งเนาะ walk in สามสิบ
ใช่ใช่
แล้วก็ อ่าต้องจองผ่านตัว คิว คิว
เว็บเว็บหรือคิวคิวไม่รู้อ่ะ
คิวคิวอะไร อ่า เพราะเราจองจริงๆเราก็จองผ่าน คิว คิว มาเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาให้เจ้าหน้าที่เขาดูหรอก หรือว่าเขาจะไปขอดูข้างบนก็ไม่รู้ น่าจะเป็นข้างบนมากกว่าที่เขาขอดู เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นด่านแค่เหมือนถามว่า มามาค้างหรือว่าแค่มามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนไปกางเต็นท์ก็น่าจะต้องไปติดต่อตรงข้างบนเนาะ นี่นะคะ ก็โค้งพอตัวเลยแหละ โอเค เราถึงจุดที่ต้องมาชำระเงินค่ากางเต็นท์นะ
ที่เดิมเหรอ
ที่เดิม
อืมอืมตรงนี้ที่เดิม
ใช่ที่เดิม ตึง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 สวัสดีค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จุดชมวิวกิ่วกระทิงนะคะ ก็ตามนี้เลยเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ก็ เรามาพักก่อน พักรถจุดแรกเพราะว่าคนนั่งเริ่มเวียนหัวแล้วค่ะ ลองดูวิวข้างนอกดู
อ้าวไม่เห็นอยู่
เราอยู่ที่โมกูจูน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็น โมกูจูน้อย ดูนะคะ
ว้าว
เขาก็เป็น ที่ให้เรายืนอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบ ชมวิวไปด้วย สวยมากเลย ดูสิคะ
แต่วันนี้วิวไม่สวยอ่ะ
เออแต่วันนี้วิวไม่ค่อยสวยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยมา มันเป็นแบบหมอกอะ แล้วก็แบบลอยอย่างเงี้ยเลยอะเฉียด อย่างเงี้ยเลยอะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นแบบควันนะคะ ควันบางๆเนาะ
อืมมองไม่เห็นแบบไม่เห็นเขาไกลๆแต่อากาศเย็นเหมือนเดิม
แต่ก็ถือว่าอืมอากาศยังเด็ดเหมือนเดิมนะคะ เย็นเหมือนเดิม
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงห้าโมงเย็น ซึ่งวันนั้นอะเรามาถึงอะก็แบบมืดตึ๊บแล้วอะเออห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง ถ้าถึงตรงนี้น่าจะห้าโมงครึ่งประมาณ
เป็นทริปแรกของที่นี่ แต่ว่าครั้งนี้เตรียมตัวมาดีค่ะ ก็เป็นทริปที่สองนะคะ ก็เตรียมของมาพร้อมทุกอย่างมาพร้อม เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ เลือกที่กลางเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้คนก็มีประมาณสองสี่ เอ่อหกแปดสิบ สิบหลังประมาณนี้นะคะ สิบหลังก็ประมาณยี่สิบคน นี่ เหมือนมีแบบความ รู้สึกว่าฝนจะตกเลย ไม่รู้ว่าจะตกไหม นะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปช่วย ไปช่วยคนกางเต็นท์ก่อน ดี ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ กำลังจะทำอาหารเย็น ไม่รู้วันนี้จะมีเมนูอะไร จะทำสุกี้ก็ลืมเอาน้ำจิ้มมา ก็เลยต้อง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรนะคะ นี่ก็ สับมะละกอนะคะ จะตำส้มตำ มีครกมา เอาครกมาจากที่บ้าน วันนี้ ก็ตอนนี้จากที่มองประมาณ ยี่สิบสาม องศาค่ะ หวังว่าพี่เขาบอกว่าเย็นนี้แบบคือมันจะประมาณ สิบ องศาเลยอะ เดี๋ยวลองดูนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ อากาศ ก็เริ่มเย็นประมาณกี่องศาแล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอมันขึ้น
นั่นเวลา
มันมีสองอย่าง
อ๋อเหรอ
อืม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนนะ ยี่สิบ สอง ยี่สิบมั้ง ยี่สิบจุดเท่าไหร่ไม่รู้องศา ก็อุณหภูมิก็กำลังลดลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กำลังทำอาหารมื้อเย็นกัน ก็มีน้ำแย้มตำส้มตำให้ มื้อนี้ได้กินส้มตำสมใจ เพราะปกติไม่เคยแบกครกมา อันนี้ แวะเอาครกที่บ้าน มีสองตำด้วย ดูดี ก็แล้วก็จะมี อ่า อะไรต้มๆเพื่อให้อุณหภูมิแบบอบอุ่นนิดนึง จะบอกว่าเมื่อกี้ไปอาบน้ำอ่ะ คือเย็น เย็นจริงๆอ่ะ เมื่อกี้บอกว่าเหมือนเขาใส่น้ำแข็งลงไป
อืม
<laughs> จริง แบบตัวแบบแทบจะชาเลย <laughs> ใช่ไหม เย็นเย็นแบบทุกคนคือแบบว่าเออน้ำเย็นมาก แต่น้ำเขาแรงนะว่าไปไม่ได้แบบไหลแบบ
อืม ดีดีแรงกว่าลานกลางเต็นท์บางที่
เบาๆอ่ะเออ เออ เออ ดีกว่าลานกางเต็นท์บางที่คือน้ำแบบไหลแบบหยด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 อย่างเงี้ย
อืม
โอเค ก็เดี๋ยวกินข้าวกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็อาจจะนอน ไม่รู้ฟ้าจะมีดาวให้ดูหรือเปล่าเนาะ มันมืดไวมากเลยนะเมื่อกี้ แบบทีแรกมันก็ดูเหมือนไม่มืดแล้วอยู่ดีก็มืดก็มืดไปเลย เดินเข้าไปอาบน้ำ ออกมาแป๊บเดียว
ออกมามืดเลย
เออ คือออกมามืดแล้ว ก็ทุกเต็นท์ก็เปิดไฟหน้าเต็นท์กันหมดแล้วนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันค่ะ หมอกไม่มีเลยนะคะ แต่อากาศก็ยังคงเย็นอยู่ เต็นท์เขาทำอะไรกัน เนี่ยเขาก็จะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณเกือบสิบโมงแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มเก็บเต็นท์กลับบ้านกันแล้ว ยังมีบางส่วนที่ยังรอเต็นท์แห้ง อย่างเช่นเต็นท์เรานั่นเองค่ะ ก็ได้พูดคุยกับพี่ๆข้างๆเต็นท์นะคะ บางคนก็จะไปกางเต็นท์กันต่อที่ น่าจะเป็นคลองน้ำตกคลองลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางคนก็มีขึ้นไปทางเหนือกันนะคะ แปลกมากเลยที่นี่เป็นจุดหนึ่งนะคะ ที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี เราก็ดีใจมากที่ขึ้นมาแล้วเราได้สัมผัสบรรยากาศอากาศที่เย็นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไปแล้วแบบร้อน เป็น โอกาสที่ดีที่ได้ลองมาหน้าร้อนนะคะ แม้ว่าใครไม่ได้มากางเต็นท์นะคะ ก็ยังมา เที่ยวด้านบนได้นะคะ ขึ้นมาถ่ายรูป ที่ด้านบนก็ได้ค่ะ เมื่อเช้าเราเจอนกเงือกด้วยนะคะ บินจากตรงตรงเนี้ยค่ะ บริเวณตรงนี้ แล้วก็บินไปตรง ด้านตรงนู้นนะคะ บินไปตรงนู้น แต่ว่าเราถ่ายรูปไม่ทัน แต่ว่าแต่ว่าเราก็แบบยังได้เห็นว่าที่นี่ แบบน้องมาแบบให้ดูแบบจังๆเลย ก็คือแบบระยะใกล้มากๆเลย ก่อนที่เขาจะมาเขาจะมีแบบเสียงก่อนนะคะ แล้วก็มีเสียงกระพือปีกของน้อง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
ขออนุญาตพามาชมห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเขานะคะก็จะมีสองฝั่งค่ะ อันนี้เป็นด้านขวาของลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมีด้านซ้าย ตรงด้านซ้ายเขาก็จะมีจุดล้างจานด้วยค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ทีแรกว่าจะไม่อาบ ก็ สำหรับทริปนี้นะคะ จะบอกว่าประทับใจมากๆเลยในการมาเที่ยว ช่องเย็นเดือนมีนาคมนะคะ ถือว่าอากาศดีแม้ว่าข้างล่างจะร้อนพอขึ้นมาข้างบน รับรองว่าเย็นแน่นอนค่ะ พระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่นะคะ ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาใส่เลย เมื่อคืนก็คือหนาว อุณหภูมิกำลังดีค่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่เลขตัวเดียว แต่ก็เย็นแบบไม่ทรมานมากเนาะ โอเค ก็ไว้ดูกันว่าทริปหน้าพอบจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะคะ ยังไงกดฝากฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่อง Gowithus ป้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย